สวัสดีครับ ก็มาพูดคุยกันใหม่นะครับกับ เรื่องราวของ UEFA Champions League นะครับที่ เมื่อวานนี้ประมาณ 5 ทุ่มเขาก็จับสลากกัน ซึ่งมันการ พิธีการมันยาวกว่าเดิมนะ เพราะว่ามันมีคอนเทนต์ด้วยที่แบบว่าจะเป็นการ ตอกย้ำถึงค่านิยมที่เปลี่ยนไปอ่ะที่เอาเซเฟรินเนี่ยมาเป็น นักแสดงหลักในเรื่องอ่ะแล้วก็มีบูฟฟอนมี สลาตันอิบราฮิโมวิชอะไรอย่างเงี้ยที่มาเข้าฉากแล้วก็มีคนอื่นมากมายที่อยู่ในงานเนี่ยมัน ก็เป็นการเหมือนเป็นการทำโฆษณาชวนเชื่อให้แบบว่าฟุตบอลยูโรยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรูปแบบใหม่มันจะ มีความพิเศษกว่าแบบเดิมแน่ๆนะแบบ group stage ที่อาจจะดูจำยากดูสับสนแต่พอเวลาแข่งจริงมันอาจจะสนุกก็ได้นะอันนี้ต้อง รอดูกันอีกทีนึงว่าที่เซเฟรินเนี่ยเขาพยายามจะ ตอกย้ำด้านนี้เนี่ยพยายามจะแบบว่าเป่าหูอย่างนี้เนี่ยมันจะออกมาดีไหมนะครับก็เมื่อวานนี้จับสลากเรียบร้อยครับยังไงเดี๋ยวมาลองพูดคุยกันถึง จุดต่างๆหลังจากเห็นทีมยักษ์ใหญ่ได้โปรแกรมกันเรียบร้อยสี่เหย้าสี่เยือนก็เป็นภาพกว้างๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาลองคิดกันแบบว่าขำๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยไม่ได้อยู่ในงานนะอยู่เมืองไทยขับรถอยู่นะครับแล้วก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการคิดเองเองครับไม่ได้พูดคุยกับใครเลยไม่เคยสัมภาษณ์ใครไม่เคย ไปถามกูรูด้านไหนทั้งนั้นน่ะคิดเองหมดเลยนะครับผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยมีอยู่4อย่างนะครับ4อย่างที่ผมมองไว้ก็คือ2ดี2ร้าย จริงก็ไม่ร้ายมากแต่ก็ไม่ได้เป็นแง่ดีซะทีเดียวอ่ะแต่ผมว่าข้อดีก็เป็นข้อดีจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ตรงใจใครก็ขออภัยก่อนล่วงหน้านะครับข้อดีแรกที่ผมมองคือโปรแกรมเยอะครับแฟนๆคุ้มดูไปเด็อิ่มหนำสำราญ ยิ่งถ้าเป็นแฟนๆที่อาจจะไม่ได้ชอบ ทีมใหญ่มากอะไรเงี้ยแบบเน้นเชียร์ทีมแบบว่าที่อยากจะเชียร์จริงๆอ่ะมันก็มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับการได้ดู ทีมที่ไม่ใช่ยักษ์ใหญ่เล่นมันก็ดูรู้สึกดีไปอีกแบบนึงนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่า จะ ออกมาแบบไหนกับทีมที่มันว่าโปรแกรมมันค่อนข้างหลากหลายจริงๆอ่ะคละกันเลยอ่ะแทบจะไม่ได้มีเหมือนกันที่เดียวอ่ะนะครับก็ทำให้ มีความเร้าใจรออยู่โปรแกรมบอลลีกเนี่ยแข่งกัน10เกมนะครับ10เกมถ้าเกิดเป็นทีมที่อยู่อันดับ9ถึง24แข่ง10เกมนะครับถ้าเกิดเป็นทีมที่จบ1ใน8ก็จะเป็น8เกมดังนั้นเนี่ยมันสนุกและเร้าใจแน่ๆนะครับก็โปรแกรมเยอะเริ่มกันยาจบ พอจบโปรแกรมลีกปุ๊บเนี่ยจะต้องมาดูทีมเพลย์ออฟอีกแล้วก็จะเข้าน็อกเอาท์อีกแล้วก็จะเข้าชิงอีกมันโปรแกรมมันเยอะขึ้นเนี่ย traffic มันมากขึ้นแต่ก็คนดูก็จะดูมากขึ้นไอคนเป็นยูฟ่าก็ขายโฆษณาได้มากขึ้นนั่นแหละนะครับผมว่าเหตุผลบั้นปลายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เรื่องสุขภาพนักเตะก็อีกเรื่องนึงแล้วกันนะครับก็เป็นนักบอลเนาะเงินเดือนเยอะเตะเยอะหน่อยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ข้อ2ที่ผมมองเป็นแ ง่ดีนะครับในมุมผมนะก็คือว่า มันจะเป็นการทำให้ทีมที่ขนาดเล็กหน่อยเนี่ยมีความได้เปรียบบ้างได้เปรียบบ้างนิดหน่อยนะครับได้เปรียบบ้างนิดหน่อยย้ำว่านิดหน่อยแล้วกัน คือจากเดิมเนี่ยรอบแบ่งกลุ่มที่เป็นแบบว่ามีทั้งหมด4ทีมเตะกัน6เกมเนาะเหย้า3เยือน3นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของการเหย้าเยือนกับทีมเดิมที่เราเจอกันนั่นแหละนะครับ มันก็มีความเสียเปรียบของทีมที่แบบว่าอาจจะเป็นโถ4เจอโถ1แล้วเตะโปรแกรมที่3กับ4ติดกันคือตามโปรแกรมของแชมเปี้ยนลีกเนี่ยคือว่า พอเตะโปรแกรม1 2ปุ๊บเนี่ยโปรแกรม3กับ4เนี่ยเป็นเจอทีมเดิมเหย้าเยือนไปกลับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดว่าแต้มมันมีผลต่อการเข้ารอบแล้วชนะ2เกมนี้เลยรวดๆพุททีมใหญ่สมมติตีว่าเป็นแมนซิตี้สมมตินะครับแล้วเจอกับบาติสลาวาอย่างเงี้ยนะครับเจอกับทีมเล็กมากๆแล้วเจอเหย้าเยือน2เกม อาจจะไปเยือนก่อนก็ได้แล้วก็มาเล่นในบ้านในเกมนัดที่4เก็บ6แต้มเต็มอาจจะส่งผลถึงการเข้ารอบของเขาแล้วก็อาจจะส่งผลต่อการตกรอบของทีมที่แพ้ด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ย มันก็เลยมีเหตุผล รองรับอยู่ว่ารอบแบ่งกลุ่มเนี่ยมันอาจจะความเข้มข้นน้อยลงในอีก2เกมที่เหลืออยู่นะครับเพราะว่าบางทีมันเข้ารอบแล้วอ่ะก็ รีแลกซ์ละเอาสำรองลงเก็บผู้เล่นไว้ ใช้ใน รายการอื่นๆดีกว่าโปรแกรมมันเยอะอะไรเงี้ยนะครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ทีมใหญ่ก็อาจจะมีการวางแผนตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยจะไปเยือนบราติสลาวาจัดทีมเล็กเลยแม้ว่าแต้มจะไม่ขาดก็ตามก็ได้อะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้นะครับทำให้ อาจจะ มีโอกาสมากขึ้นกับทีมที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากหรือว่ารอบเพลย์ออฟเนี่ยอันดับ9ถึง24เนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทีมอันดับใหญ่ๆจะมาตกมาอยู่อันดับ9ถึง10ต้นๆอย่างเงี้ยแล้วจับคู่ไปเจอทีมอื่นๆในอันดับ10กว่าๆถึง24ก็ได้นั่นหมายความว่าอาจจะมีพลิกล็อกกันได้อีกมีตกรอบกันได้ตรงนั้นนะครับ อาจจะทำให้รอบน็อกเอาท์เนี่ยความสนุกอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ก็อย่างน้อยสุดคือผมว่า มันเป็นผลดีกับทีมที่มันไม่ได้ใหญ่มากได้พอได้ลืมตาอ้าปากบ้างนะครับ ทีนี้มาดูข้อเสียบ้างครับมาดูข้อเสียบ้างในมุมมองผมนะครับมุมมองข้อเสีย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะคิดเห็นตรงกันกับผมหลายคนนะครับข้อแรกคือนักเตะจะกรอบมากครับมีผลแน่ๆการบาดเจ็บจะมาเยือนเยอะแน่เตะถี่เหลือเกินแม้ว่าบางชาติจะได้เปรียบเรื่องของการที่ดูโปรแกรมมาแล้วเนี่ยแล้วไม่ค่อยได้เตะเดินทางไกลมากอย่างเช่นลิเวอร์พูลเนี่ยเจอทีมใหญ่ก็จริงแหละแต่ไม่ต้องเดินทางไกลครับเจอจิโรนาเจอ ทีมจากฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องเดินทางไกลมากอยู่ในละแวก ยุโรปตะวันตกอยู่แล้วไม่ต้องเดินทางไกลทำให้พวกเขาเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องอ้าวโทษทีครับ ไม่มีปัญหาเรื่องของการปรับตัวมากแล้วก็ใช้ผู้เล่นเดินทางไปได้อาจจะใส่ผู้เล่นแกนหลักไปยืนและมีผู้เล่นที่เป็นชุด2แซมได้อีกแล้วเนี่ย มันก็อาจจะทำให้บางทีที่มีผลประโยชน์ที่มันเสียเปรียบเพราะว่าเดินทางไกลไปนู่นน่ะสโลวาเกียไปยูเครนชัคเตอร์โดเนตสอะไรเงี้ยถ้าเกิดเตะได้นะไม่แน่ใจก็จะเป็นความลำบากใจของทีมที่ต้องเจอนะครับมันก็มีผลอยู่เหมือนกันแล้วก็ อาการบาดเจ็บน่าจะมาเยือนนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับข้อที่2ที่ผมมองว่ามันเป็นข้อที่ มันไม่ดีนักนะ มันไม่ค่อยดีนักในมุมผมนะครับผมว่ามัน เชื่อมันเป็นผลที่อาจจะส่งผลมาในบั้นปลายเลยคือเรื่องของการจัดการของทีมที่เป็นเจ้าบ้านที่เป็นทีมขนาดเล็กนะ คือพอโปรแกรมมันเยอะเนี่ยมันก็อาจจะไม่ต้องมาจัดการ organize มากขึ้นกับการที่จะรองรับโปรแกรมใหญ่ๆนะฮะแล้วยิ่ง บรรดาแฟนบอลเนี่ยก็มีความเข้มข้นในการเชียร์เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อในเชิงอื่นๆได้เช่น เหตุการณ์ทะเลาะวิวาทเหตุการณ์ ที่มันไม่ค่อยเหมาะสมมากนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นได้การควบคุมจำนวนคนอาจจะเป็นอีกแบบนึงแต่ผมเชื่อว่าข้อนี้มันอาจจะไม่มีผลมากหรอกแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเช่นสภาพสนามอาจจะใช้งานได้ไม่ดีนักภาพการถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยแต่ผมก็ยังเชื่อมือว่าระดับ ยูฟ่า ไม่น่ามีปัญหาอะไรตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราดูภาพบรรยากาศต่อไปว่าจะออกมาเป็นลักษณะแบบไหนเนาะแต่ผมคิดว่ามันก็จะมีผลบ้างแหละนะครับเป็นข้อร้ายข้อหนึ่งที่ อาจจะส่งผลให้ผมมาสนามนี้แม่งภาพไม่สวยเลยหรือว่า อะไรไม่รู้อะไรเงี้ยมันมีบ้างแหละครับแม้ว่าทีมจะไม่ได้ขนาดเล็กแบบเล็กไปเลยก็มีทีมที่ เราไม่คุ้นเคยมาเหมือนกันเนาะนะครับก็พอจะคุ้นกันอยู่นะอ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับก็เป็น คร่าวๆที่มาคุยกันในส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับก็วันนี้ ถือว่ามีข่าวคราวเยอะนะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกเพราะว่าเดี๋ยวปิดตลาดซื้อขายเนี่ยจะมีดีลไหนปุบปับในค่ำคืนนี้บ้างเดี๋ยวมาอัปเดตกันพรุ่งนี้เช้าแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรมาก็จะนำมาฝากอีกโอเควันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ